สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนเรื่องการบวกจำนวนสองจำนวนนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะ
อ่ะเรามาดูกันที่การบวกเลยนะคะ การบวกเนี่ยเราเจอในทุกระดับชั้นมาแล้วนะคะ นักเรียนเรียนตั้งแต่ป หนึ่ง ป สอง ป สาม มาแล้วเนาะ พอขึ้นป สี่ มันก็จะยากขึ้น ตัวเลขก็จะมากขึ้นนิดหน่อยนะคะ นักเรียน การบวกจำนวนที่มีหลายหลักเนี่ยให้นักเรียนบวกจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันก่อน โดยที่เราเริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อน อ่ะอย่างข้อนี้นะหนึ่งล้านสองแสนหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดบวกสี่แสนสามหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบสอง นักเรียนเห็นไหมคะว่า ข้างหน้าเนี่ยคือตัวตั้ง ส่วนจำนวนหลังเนี่ยคือตัวบวก ตัวตั้ง เป็นหลักล้านเนาะ ตัวบวกเป็นหลักแสน เวลาเราตั้งเราก็ตั้งที่หลักล้านก่อน พอตั้งที่หลักล้านเสร็จปุ๊บ เราจะนำตัวบวก มาเขียนต่อ อ่ะสองอยู่หลักหน่วย นักเรียนก็ตั้งให้ตรงกับเลขหนึ่งที่เป็นหลักหน่วย จากนั้นก็ไล่ไปเลยค่ะ เป็นสี่ สอง สาม อ่ะขอโทษค่ะ เป็นสี่ สอง ห้า สาม สี่ ก็ตั้งให้ตรงกันเนาะ สี่ ตัวบวกเนี่ยมันเป็นหลักแสนก็ตั้งให้ตรงกับเลขสอง ที่เป็นหลักแสน ส่วนอันนี้หลักล้านไม่มีเราก็ปล่อยว่างไว้เลยได้ปล่อยว่างไว้ได้เลยนะคะนักเรียนอ่ะจากนั้นเมื่อนักเรียนตั้งหลักตรงกันแล้วนักเรียนทำการบวกได้เลยค่ะ ตัวอย่างข้อนี้ที่ครูเอามาให้นักเรียนดูมันไม่มีการทดนะคะหนึ่งบวกสองได้สามเนาะเราใส่สามไปได้เลย สี่ สี่บวกสาม ได้เจ็ด ห้าบวกสองได้เจ็ด หนึ่งบวกห้าได้หก ศูนย์บวกสามได้สาม สองบวกสี่ได้หก หนึ่ง ไม่มีตัวบวกเนาะนักเรียนดึงลงมาได้เลย ดังนั้นข้อนี้จะตอบเป็นเท่าไหร่คะ อ่ะ ก็จะได้หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม เขียนตอบให้อยู่ในเลขไทยได้เลยนะคะ อ่ะ มาดูข้อต่อไป ข้อต่อไปหาผลบวกของ สองล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด บวก หนึ่งล้านห้าแสนสองพันสามร้อยยี่สิบห้า ให้นักเรียนนำตัวตั้ง มาตั้งก่อนเลย แล้วก็ตามด้วยตัวบวกนะคะ ตัวบวกก็ตั้งให้ตรงหลัก หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย หลักสิบตรงกับหลักสิบไปจนครบนะคะนักเรียน จากนั้นนักเรียนก็ทำการบวกได้เลย หนึ่งบวกห้าเป็น หก สองบวกสองเป็นสี่ ห้าบวกสามเป็นแปด หนึ่งบวกสองเป็นสาม หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง สามบวกห้าได้แปด สองบวกหนึ่งได้สาม อ่ะ มาเขียนตอบเป็นเลขไทย ข้อนี้ก็จะตอบเป็นสามล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยสี่สิบหกนะคะนักเรียน อันนี้คือตัวอย่างแบบไม่มีการทดเนาะ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างที่มีการทดกันบ้างนะคะ การบวกจำนวนที่มีหลายหลักสองจำนวนเนี่ย ให้บวกจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันก่อน ก็คือหลักหน่วยบวกหลักหน่วย หลักสิบบวกหลักสิบ โดยเราจะเริ่มบวกจากหลักหน่วยมาก่อนนะคะ หลักหน่วยไปก่อนเลย ก็ตามด้วยหลักสิบ เมื่อผลบวกในหลักใดเนี่ยที่มันเป็นจำนวนที่มีสองหลัก เราจะทดไปข้างหน้าหรือทดไปทางซ้ายมือ อย่างเช่น อ่ะ ดูนะคะ หนึ่งบวกสองได้สาม อันนี้ไม่ทดเนาะนักเรียน สองบวกแปดได้สิบ ได้สิบ สิบ เป็นเลขสองหลักแล้วถูกไหมคะ ให้นักเรียนนำขึ้นมาทดข้างหน้าหรือทดด้านซ้ายมือนะคะ อ่ะ ก็ใส่ศูนย์ เดี๋ยวนะคะ บวกกันได้สิบเนาะ นำตัวข้างหลังมาใส่ แล้วก็นำตัวที่ได้ข้างหน้าไปทด ก็จะเป็นสามบวกสี่เป็นเจ็ด เรามีตัวทดอีกหนึ่ง บวกอีกหนึ่งก็เป็นแปด หนึ่งบวกสองเป็นสาม ห้าบวกห้าเป็นสิบ ให้นักเรียนใส่ศูนย์แล้วนำหนึ่งขึ้นไปทดที่ด้านซ้ายมือหรือด้านหน้าของตัวที่เพิ่งบวกไปเมื่อกี้นะคะ อ่ะ สี่บวกสี่เป็นแปด ทดอีกหนึ่งเป็นเก้า จากนั้น สอง ข้างบนตัวตั้งไม่มีเนาะ แล้วก็ใส่สองไปได้เลย หรือเป็นศูนย์นั่นเอง สองบวกศูนย์ก็ได้สอง ดังนั้นข้อนี้จะตอบ สองล้านเก้าแสนสามพันแปดร้อยสาม นะคะ อ่ะ นี่นะคะ มีการทดจากหลักสิบไปหลักร้อยเนี่ย อ่ะ มีการทดจากหลักสิบไปหลักร้อย ก็คือตรงนี้นะคะ จากหลักสิบทดไปที่หลักร้อย แล้วก็จากหลักหมื่นไปหลักแสน อ่ะ บวกกันที่หลักหมื่นตรงนี้ ทดไปที่หลักแสนนะคะ ต่อมาดูตัวอย่างต่อไปเลย สี่ล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหกสิบสาม บวกกับ สามล้านสี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบสอง นำตัวตั้งมาเขียนก่อนเลย แล้วก็ตามด้วยตัวบวกนะคะ ตั้งหลักให้ตรงกันเหมือนเดิม หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน หลักล้าน ข้อนี้พอดีกันเนาะ อ่ะ ข้อนี้ สาม บวกที่หลักหน่วยก่อนนะคะ สาม บวกสอง ได้ห้า ใส่ไปได้เลย หกบวกสี่ได้สิบได้เป็นเลขสองหลักเนาะนักเรียนก็ใส่ศูนย์แล้วทดหนึ่งที่หลักร้อย ศูนย์บวกสี่ได้สี่เรามีทดอีกหนึ่ง สี่บวกหนึ่งเป็นห้า เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกเป็นเลขสองหลักนะคะจะต้องมีการทดดังนั้นใส่หกแล้วก็หนึ่งขึ้นไปทดที่หลักหมื่นเนาะอ่ะจากนั้นหนึ่งบวกห้าเป็นหกเรามีทดอีกหนึ่ง หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด สองบวกสี่เป็นหก สี่บวกสามเป็นเจ็ดอ่ะข้อนี้ได้คำตอบแล้ว คำตอบที่ได้ก็คือเจ็ดล้านหกแสน เจ็ดล้านหกแสนเจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยห้านะคะ ข้อนี้มีการทดจากหลักสิบไปหลักร้อยอ่าที่เราบวกหลักสิบใช่ไหมนักเรียนมันได้เป็นเลขสองหลักเราก็ไปทดที่หลักร้อยแล้วก็จากหลักพันไปหลักหมื่นเราบวกที่หลักพันแล้วมันได้เลขสองหลักถูกไหมคะเราก็ไปทดที่หลักหมื่น อ่าข้อนี้โอเคเนาะ มาเดี๋ยวเราลองมาบวก กันสักสองข้อนะคะนักเรียน อ่ะอย่างข้อนี้ ข้อนี้ไม่มีการทดเนาะข้าม นักเรียนมาดูที่ข้อสี่นะคะ เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่เนาะได้เลขสองหลักให้นักเรียนใส่สี่แล้วทดหนึ่งถูกไหมคะทดหนึ่งที่หลักสิบ สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดเนี่ยมีทดอีกหนึ่งก็เป็นสิบสอง สิบสองได้เลขสองหลักใส่สองแล้วทดหนึ่งที่หลักร้อย สามบวกศูนย์เป็นสามมีทดอีกหนึ่งได้สี่ แปดบวกแปดเป็นสิบหกได้เลขสองหลักให้นักเรียนใส่หก แล้วก็ทดหนึ่งที่หลักหมื่นจากนั้นห้าบวกศูนย์ ห้าบวกศูนย์ได้ศูนย์อ่ะขอโทษค่ะห้าบวกศูนย์ได้ห้า เรามีทดอีกหนึ่งเป็นหกเนาะนักเรียนใส่หก ห้าบวกสามได้แปด ดังนั้นข้อนี้จะตอบแปดแสน หกหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบสี่นะคะ อ่านักเรียนมาดู ข้อนี้ต่อเนาะข้อสิบอีกสักข้อหนึ่งนะคะนักเรียน ตัวตั้งเป็นหนึ่งล้าน เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบหกบวกกับสองแสน หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า หน่วยตรงกันแล้วใช่ไหมคะให้นักเรียนเริ่มบวกจากทางขวามือหรือหลักหน่วยก่อนเลยหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดได้เลขสองหลักถูกไหมคะนักเรียนใส่หนึ่งแล้วก็ทดหนึ่งที่หลักสิบ จากนั้นสองบวกเจ็ดเป็นเก้าทดหนึ่งเป็นสิบได้เลขสองหลักอีกแล้วก็ใส่ศูนย์แล้วก็ทดหนึ่ง ห้าบวกสามเป็นแปดทดหนึ่งเป็นเก้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด สามบวกหนึ่งเป็นสี่ เจ็ดบวกสองเป็นเก้า อ่ะหนึ่งอยู่หลักล้านไม่มีตัวบวกก็ดึงลงมาเลย จะได้หนึ่งล้านเก้าแสน สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเอ็ดนะคะ อ่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ เรียนทางออนไลน์ทบทวนกันไปบ้างแล้วเนาะ ครูมีแบบทดสอบให้นักเรียนทำต่อได้เลยนะคะ แล้วก็หลังจากทำแบบทดสอบแล้วมีใบงานอีกหนึ่งใบนะคะ นักเรียนไม่ยากนะคะ ให้นักเรียนปริ้นออกมาหรือว่าเขียนลงใน กระดาษก็ได้ค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในเรื่องถัดไปนะคะ นักเรียน สวัสดีค่ะ